ใหม่นะใหม่นะค่ะค่ะสวัสดีค่ะก็จริงๆแล้วนะคะกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานนะคะก็คือภารกิจทางด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะโดยกองของเราโดยเฉพาะเนี่ยเป็นกองถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ในการถ่ายทอดแล้วก็มองว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเร็วเนาะแล้วก็เด็กๆเราค่อนข้างเก่งแล้วก็อยากให้น้องๆของเราเนี่ยได้มีโอกาสพัฒนานวัตกรรมพวกนี้แล้วนอกจากพวกนี้เราก็ไม่ใช่แค่ทำแล้วจบเนาะเราก็ต้องมาขยายผลต่อเอาไปส่งต่อให้คนที่เขาจะใช้ได้ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยเราอยากให้น้องๆมาช่วยเราคิดนวัตกรรมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นโครงการประกวดขึ้นมาก็เริ่มจากป.ตรีกับปวสก่อนค่ะ
เป็นปีแรกใช่ไหมครับ
เป็นปีแรกเลยค่ะอันนี้เป็น kick start ปีแรกแล้วเราก็หวังว่าปีหน้าถัดๆไปเนี่ยก็จะมีอะไรที่มันดีขึ้นลึกขึ้นนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเราหวังว่าอยากจะเอาน้องไปเข้าค่ายเนาะสัก5
อืม
วัน 10 วันลงมาอยู่กับชุมชนแต่ว่าเผอิญว่าปีนี้เรางบประมาณมาน้อยก็เลยเอาเริ่มจากประกวดก่อนเอาไอเดียมาก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าจะได้ลงลึกลงไปหาชุมชนอย่างเงี้ย
ไอตัวนวัตกรรม ตัวนี้เราเรียกว่าอะไรครับ concept มันจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับชุมชนไหม
และพลังงาน
ด้านพลังงาน
อันดับหนึ่งคือพลังงานก่อนนะคะพลังงานเพื่อชุมชน
เพื่อชุมชน
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าอะไรก็ได้อย่างเช่นอย่างที่เมื่อกี้คุยอะค่ะแบบพลังงานก็ได้อย่างเช่นชาวไร่ชาวสวนชาวนาเราก็ใช้พลังงานเยอะนะบางทีเราไม่รู้นะ
อ่า อ่า อ่า
ไม่ว่าปลูกข้าวปลูกลำไยนี่มาเบอร์หนึ่งใช้พลังงานเยอะมากนะคะปลูกข้าวก็ใช้พลังงานทุกอย่างใช้พลังงานหมดเลยแล้วค่าพลังงานมันก็แพงเนาะแก๊สก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น
อืม อืม ก็คือเรื่องใกล้ตัว
ใช่เรื่องใกล้ตัว
ใกล้ตัว
ใช่แล้วก็รวมถึงเรื่องพวกโซล่าอย่างเงี้ยค่ะที่กรมก็จะมีเรื่องของโซล่าตักกล้วยตากเนาะเอาไปตากพืชพันธุ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็อยากจะขยายผลก็ได้เราตากเนื้อไหมล่ะเห็นว่าภาคอีสานเราทานเนื้อแห้งเนื้อตากกันเยอะเนาะเราเอาโซล่ามาตากเนื้อไหมตากยังไงดีตากยังไงให้มันดีตากยังไงให้มันขายได้เราอยากให้เด็กๆของเราค่ะนอกจากว่าคิดได้แล้วต้องขายได้ด้วยนะขายเป็นด้วยเสนอเป็นก็คุณรู้ว่าคนต้องการอะไรอ่ะคุณจะขายของยังไงอ่ะของมีขายไม่ได้ก็มีคนซื้อเนาะนะคะอย่างนั้น
ตัวนวัตกรรมที่ชนะ
ค่ะ
เลิศได้รางวัลนี้ลิขสิทธิ์จะเป็นของเด็กหรือว่าของคปครับ
ค่ะ ร่วมกันเนาะร่วมกัน ตามคือเราขอทุนกองทุนพลังงานมานะคะมันก็มีระเบียบอยู่ว่าอันเนี้ยเราจะบริหารยังไงเพราะจริงๆที่บอกค่ะกรมเราก็ไม่ได้เอามาค้าไปขายหรอกเราก็อยากจะเอาไปเผยแพร่ให้คนใช้เยอะๆให้คนเขาเรียกใช้พลังงานน้อยลงได้ประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เงินรางวัลเป็นไงครับผอ
เงินรางวัลก็รางวัลที่1ของปวสก็200,000ของปริญญาตรีก็200,000อันนั้นรางวัลที่1เนาะคะรางวัลที่2 50,000รางวัลที่3 30,000แล้วก็รางวัลชมเชยอีก 10,000 3 รางวัล นะคะแต่ละระดับเราแยกกันเนาะเราไม่อยากบอกว่าเดี๋ยวน้องบอกว่าปวสดีกว่าปริญญาตรีดีกว่าเราแยกทางกันเดินเพราะว่าแต่ละคนก็มีความชำนาญไม่เหมือนกันนะเราก็รู้สึกว่าให้น้องๆเขาลองเป็นตัวเอง แข่งกับพรรคพวกของตัวเองก่อนเดี๋ยวปีหน้าว่ากันปีหน้าจะเปิดกว้างมัธยมก็มาได้อะไรก็มาได้ขอให้คุณเก่งให้มาเถอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาปีว่ากันปีหน้า
ตัวรางวัลที่แยกระดับแยกภาคหรือว่าระดับประเทศ
รวมกันเป็นประเทศค่ะใช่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 เราแข่ง
รวมกันแล้ว จะมีหมดกี่รอบครับ
เราจะเป็นรอบแรกก็คือว่าพิจารณาจาก proposal ก่อน น้องๆเสนอเข้ามาแล้วให้พี่ที่เป็นกรรมการนั้นเชื่อว่านวัตกรรมเนี่ยหนึ่งมันทำได้สองมันดีกับชุมชนสามมันเอาไปต่อยอดได้ จากทั้งหมดที่ส่งเข้ามาประกวดเนี่ยเราเลือกมาอย่างละ10ปวส10ปริญญาตรี10และน้อง20ทีมเนี่ย เราก็จะส่งมาเข้าค่ายกันเราจะมาเจอกันมาคุยกันมา training น้องว่าลูกๆคะเวลาหนูจะขายของหนูขายยังไงหนูจะ pitch sale pitch ยังไงอย่างเงี้ยนะคะเข้าค่ายกันเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันไปพัฒนาให้เสร็จแล้วก็ประกวดอีกรอบหนึ่งแล้วก็จบแล้วค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ